ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก วิรุธสับรัฐบาลสิ้นคิดแก้ปัญหาการพนันด้วยการเปิดบ่อนครบวงจรคำถามคือวันนี้นะครับบอกว่านะครับเงินเนี่ยนะครับนักการพนันเนี่ยไปเล่นแล้วเงินออกไหลออกไปต่างประเทศก็เลยจะเปิดบ่อนเพื่อให้เงินอยู่ในประเทศคำถามคือมันใช่เหรอครับการแก้ปัญหามันเป็นอย่างนั้นเหรอครับวันนี้คุณกำลังจะบอกว่าเฮ้ยให้ประชาชนเนี่ยนะครับเล่นการพนันนะครับแล้วให้เงินอยู่ในประเทศแบบนั้นหรืออันนี้ก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าการแก้ปัญหาเรื่องการพนันต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ปัญหาด้วยการเปิดบ่อนนะครับ15 มกราคม 2568 สืบเนื่องจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัตินับหลักการร่างพระราชบัญญัติการประกอบกิจการ สถานบันเทิงครบวงจรพ.ศ. จุดๆนะครับพันตำรวจเอก วิรุธสิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปขบวนการยุติธรรมหรือสปยท.กล่าวว่ากรณีครม.เห็นชอบร่างพรบ Entertainment Complex หรือกฎหมายอนุญาตเปิดบ่อนการพนันครบวงจรซึ่งหมายถึงการพนันประเภทนะครับกอไก่เช่นบาคาร่านะครับ slot machine ไฮโลโปปั่นและอีกมากมายที่รัฐไม่อนุญาตให้ใครเล่นได้เนื่องจากเป็นการพนันที่ได้เสียกันในเวลาอันรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อฐานะทางเศรษฐกิจของผู้คนและสังคมอย่างร้ายแรงต่างไปจากการพนันประเภทขอเช่นตีไก่กัดปลาแข่งม้าชกมวยที่รัฐอนุญาตให้เล่นได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดโดยบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาการลักลอบเล่นการพนันประเภทกที่รัฐไม่สามารถปราบปรามได้จึงทำให้ถูกกฎหมายเสียเลยโดยอ้างว่าเพื่อจะได้เงินเข้ารัฐและดึงดูดนักท่องเที่ยวนั้นนับเป็นการแก้ปัญหาแบบคนสิ้นคิดนะครับเพราะถ้าการพนันเหล่านี้มันส่งผลดีต่อประเทศชาติจริงแล้วรัฐบาลในอดีตจะกำหนดให้เป็นความผิดกฎหมายไปทำไมพันตำรวจเอกวิรุธกล่าวอีกว่าบ่อนพนันผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นมากมายและสร้างความเสียหายต่อสังคมตลอดมาเป็นเพราะว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่รับส่วยสินบนและบางคนยังเปิดบ่อนพนันเหล่านี้เสียเองหรือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเสียด้วยซ้ำไป การแก้ปัญหาที่แท้จริงคือการปราบปรามตำรวจผู้ใหญ่ทุกระดับที่ทุจริตรับสวยรับสินบนและอยู่เบื้องหลังอาชญากรรมสารพัดเช่นทุกวันนี้ขอยืนยันเลยว่าถ้าผู้บัญชาการตำรวจไม่รับสวยนะครับบ่อนพนันผิดกฎหมายจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนบางพื้นที่ไม่มีคนเปิดก็ยังไปจัดหาเจ้ามือมาช่วยเปิดก็มีพันตำรวจเอกวิรุธยังกล่าวอีกว่าการเปิดบ่อนพนันครบวงจรต้องถามว่าจะให้ใครมาเล่นนักท่องเที่ยวที่ดีส่วนใหญ่มาจากเมืองไทยเพราะเขาต้องการชื่นชมธรรมชาติ และวัฒนธรรมไม่ใช่มาเล่นการพนัน และจะป้องกันไม่ให้คนไทยเข้าไปเล่น รวมทั้งจะทำให้บ่อนเล็กบ่อนใหญ่ในพื้นที่หมดไปได้จริงหรือ ปัจจุบันมีแต่คนโง่และคนชั่วเท่านั้นที่ชอบเล่นการพนัน และสนับสนุนให้เปิดบ่อนพนัน โดยอ้างว่ารัฐไม่สามารถปราบปรามได้ เพราะคนที่รวยแท้จริงคือคนที่ได้รับอนุญาตให้เป็นเจ้ามือ รวมทั้งตำรวจผู้ใหญ่ที่รับส่วยบ่อนพนันกันอยู่ทุกวันนี้ โดยใช้เป็นข้ออ้างว่าปัญหาบ่อนพนันปราบปรามยาก เพราะเป็นนิสัยสันดานของคนไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ซึ่งไม่เป็นความจริง เพราะคนส่วนใหญ่ล้วนต้องการที่จะมาหากินไม่มีเวลามาหมกมุ่นเล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับ พันตำรวจเอกวิรุธกล่าวก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ มีเฉพาะคนโง่และคนชั่วเท่านั้นที่ชอบเล่นการพนัน โอ้โหคำนี้ได้สุดยอดมากนะครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้การแก้ปัญหาเรื่องของการพนัน โดยที่วันนี้ให้แทนที่จะปราบปรามนะครับแทนที่จะปราบปรามการทุจริตการคอร์รัปชันปราบปรามการเล่นการพนัน แต่บอกให้เอาการพนันขึ้นมานะครับให้มันถูกกฎหมายทำให้คนเล่นการพนันได้อย่างอิสระเสรีคำถามคือเล่นพนันแล้วทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีได้อย่างไร นักรบไม้กระดกรายงาน